ค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Rakuda เพลาลอยนะคะ ลูกค้าสั่งเข้ามานะคะ ก็จะมีเพลาลอยวีโก้ดีแม็กรีโวนะคะ เต็มโกดังเลย 10 กว่าเส้นค่ะ เดี๋ยวไปดูสินค้ากันค่ะ
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say.
จุดเด่นของสินค้าเรานะคะ ก็จะเป็นเบรกมือเดิม standard ติดตั้งง่าย ลูกค้าส่วนใหญ่นะคะ ที่เอาไปใช้และชอบมากเลยนะคะ ลูกค้าที่นำไปใช้นะคะ สินค้าคุณภาพการันตีแน่นอนค่ะ สอบถามเข้ามาได้เลยเรามีครบ หากใครสนใจเพลาลอยนะคะ ทักมาได้เลยนะคะเพลาลอย Rakuda คิดถึงเพลาลอย คิดถึงเพลาลอยอูฐค่ะ